รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้คุณแม่สาธนีตันติสุธนารมณ์นะคะ คุณแม่เป็นคุณแม่ของน้องออม ซึ่งได้รางวัลเป็น หนูน้อยเล่านิทานคนเก่งเมื่อปีที่แล้ว เรียนถามคุณแม่สาธนีว่าการเติบโตของลูก การมีจินตนาการของลูก ที่ได้มาจาก การอ่านและเล่านิทานด้วยกัน ลองฟังดูค่ะ
แม่เห็นแววเขาตั้งแต่ตอนอายุประมาณสามขวบ ประมาณอนุบาลหนึ่งเขาเห็นที่โรงเรียนมีประกวดเล่านิทานแล้วเขาอยากเล่า เขาแต่เขาไม่กล้า คุณแม่ก็เลยบอกว่า เล่าได้ไหมเขาบอกเขาเล่าได้คุณแม่ก็เลยไปขอคุณครูให้เขาประกวดลองประกวดดูปรากฏว่าเขาก็ทำได้แล้วพอตอนนั้นหลังจากนั้นก็คืออนุบาลสองเขาเริ่มประกวดที่โครงการลับสมองประลองปัญญาค่ะ แล้วก็เราก็ถามเขาว่าอยากเล่าเรื่องอะไรคุณแม่ให้เขาเล่าเรื่องเอง เราก็เห็นเขาว่าอ่ะเขาบอกเขาอยากเล่าเรื่องเจ้าชายกบแล้วก็บอกว่าแต่เจ้าชายกบเนี่ยหนูจะทำท่ายังไงเพิ่งเป็นนิทานคำกรมันซึ่งมันมันมีศัพท์บางคำที่เด็กเขาก็ไม่เข้าใจเขาว่าเสด็จหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถามความหมายเราแล้วพอเขาเข้าใจความหมายแล้วแล้วบอกว่าเอองั้นหนูลองเล่าแล้วทำทำท่าให้แม่ดูซิว่ามันเป็นยังไงเขาก็ ค่อยๆทำของเขาลูกบอลดึงดึงเขาก็กระโดดดึงดึง อย่างเงี้ยค่ะปั้นปึ่งเขาก็ถามปั้นปึ่งไปว่าอะไรแล้วบอกปั้นปึ่งก็เหมือนกับว่าเราอาการงอนๆนิดหน่อยเขาก็จะแบบเอามือกอดอกแล้วก็ทำหน้าขยับหัวขยับหัวแล้วก็บอกว่าปั้นปึ่งนะไม่ชอบแล้วแบบว่าแล้วตะลิดติดชึ่งอะแม่มันแปลว่าอะไรตะลิดติดชึ่งเหมือนกับว่ามันอารมณ์สนุกอะลูกแบบว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วเขาก็บอกว่าหรออารมณ์สนุกหรอเขาก็เอานิ้วแล้วก็ติดติดชึ่งเขาก็คือคิดของเขาเองโดยธรรมชาติแล้วก็เห็นว่าลูกเรานี่เหมือนกับแบบเขามีจินตนาการภาพในหัวค่อนข้างเยอะแล้วเขาก็สื่อออกมาตามท่าทาง ตามเนื้อเรื่องที่เขาเข้าใจอะค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ที่มีนิทานอยู่หลายเล่มทีเดียวในบ้าน แต่ไม่ได้ ใช้นิทานเหล่านั้นเป็นสื่อกลางในการที่จะสังเกตพัฒนาการของลูก อาจจะมองหนังสือนิทานในบ้านด้วยแนวความคิดแบบใหม่แล้วนะคะ แล้วคงจะรู้ว่านิทาน เล่มแบนๆอันนี้แหละ เป็นนิทานที่จะใช้สร้างคนได้ทีเดียว พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง